เลอซาชาโปรเคิร์ฟเจ็ดวันเจ็ดทรง ง่ายๆ ด้วยตัวคุณเอง ช่วง Mission Strawberry หนึ่ง
สวัสดีจ้ะ
สวัสดีจ้ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นเป็นเป็นอะไรเหรอคะ
วันนี้เนี่ยนะเรามาในฐานะ รุ่นพี่จาก Strawberry University จ้ะ
ใช่ ทั้งหมด จัดแถว
เอาล่ะ เมื่อสาวๆ พร้อมแล้ว
อืม
มาค่ะพี่แอร์ เราจะสาวๆทำบูมสตรอเบอรี่กัน บูมสตรอเบอรี่พร้อม
พร้อมอะไรอะทำอะไรอะ บูมไง บูมฮารุบูมรับน้องอ๋อบูมบูม
บูม มา บูมสตรอเบอรี่พร้อม พร้อม บูมสตรอเบอรี่พร้อม สามสี่
บูมจาเลบูมจาเลบู บูมจาเล รู้ มันไม่ใช่อย่างนี้ ทำไมฮารุ ฮาฮารุนั่น บูมมาจาเลย
ไม่ใช่
ไม่ใช่ นั่นนั่นมันบูมบูมนั่นมันทาทายังทาทายัง
อ๋อ
บูม
บูม
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
อีกรอบนะอีกรอบนะอีกรอบนะ เอาล่ะ
อีกรอบแล้วกันนะเจ๊
ในเมื่อสาวๆ พร้อมแล้ว เราจะให้สาวๆทำกัน มาพี่แอมนี่
เอาล่ะ บูมสตรอเบอรี่พร้อม
พร้อม บูมสตรอเบอรี่พร้อม พร้อม สามสี่ S B C C S B C C S B C C สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ พวกเราทำสำเร็จแล้วค่ะ
น้องๆพร้อมเพรียงกันมากๆเลยนะเจ๊นะ
โอ้โหพร้อมเพรียงกับคลื่นเลยนะ เอาล่ะ แต่ก็ไม่รู้นะว่าความพร้อมเพรียงนี้จะเพียงพอสำหรับการปฏิบัติ mission ของเราหรือเปล่า
ดีมากๆเลยเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันที่ป้าย mission จากลาซาชาเลย
เอาล่ะสำหรับ mission ในวันนี้คือ ให้สาวๆผ่านค่ายรับน้องจากรุ่นพี่สี่มหาวิทยาลัย
ในวันนี้เนี่ยนะเราก็มีตัวแทนมาจากสี่สถาบันกัน
แต่ว่าจะเป็นที่ไหนบ้างก็ต้องไปดูกันเลยค่ะ
สาวพร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วลุยกันเลย
แม่ดูสนุกสนานคึกคักน่าดู เราออกมาด้านนอกของสตูดิโอช่อง สาม นะครับ แล้วมาพบกับประเพณีการรับน้อง พบกับมหาวิทยาลัยแรกมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับ
สามสี่เราร่วมกันจัดงานวัดก่อน
แม่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ต้อนรับด้วยวงดาวกระจุยครับ
โปรดจงเมตตา งานวัด งานวัดที่สร้างเรามา เราเป็นดาวกระจอกอ้อย เรามาจอยกันเป็นกระจุก เราบรรเลงเพื่อความสนุก จากกระจุกเป็นดาวกระจุย
อ่านั่งลงครับนั่งลง นั่งลงนั่งลง
อ่ะนั่งนั่งนั่ง พอแล้วค่ะพี่
เดี๋ยวจะมาสอนเพลงมาสอนเพลงนะครับ
อ่าสอนเพลง คุณไม่รักทำไมไม่บอกโป้งมันแปะทำมืออย่างนี้ครับโป้งมันแปะโป้งมันแปะนะครับต่อไปนะครับอะไรครับโอ้แย่แล้วทำไงโอ้แย่แล้วครับพี่หมู
โอ้ โอ้ยแย่แล้วโอ้ยแย่แล้ว
โอ้แย่แล้วโอ้แย่แล้ว คุณไม่รักทำไมไม่บอก
มาลวงมาหลอกกันเล่นทำไม
โอ้
คนหลายใจ
ทนไม่ไหวแน่ๆคุณไม่รักทำไมไม่บอก มาลวงมาหลอกกันเล่นทำไม โอ้คนหลายใจ ทนไม่ไหวแน่ๆ นะครับอ่ะเดี๋ยวน้องๆช่วยกันร้องนะครับเดี๋ยวพี่ๆเขาจะทำท่าทางให้ดูนะครับอ่ะ สามสี่
ลองเลยลองลองลอง
ทั้งหมดยืน สามสี่
อาลาลา อาลาลาลอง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 โอชิโอชิ
อุชิกาโม อาลาลาลองอาลาลาลองอาลาลาลอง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 อุชิอุชิอุชิกาโม
ไอ้กี้พร้อม สามสี่
แม่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งของการรับน้องของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ มีการแจกเหรียญที่ระลึกกันด้วยอะลอดซุ้มไปแล้วไปพบกับมหาวิทยาลัยต่อไป
ไปกับหนุ่มเมืองหลวงที่คนข้างล่างนั่งน้ำตาร่วง
จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ
จุฬา ไพศาล
เริ่มแรกก็มาลอดซุ้มรุ่นพี่กันเลยครับ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับน้องๆ Strawberry Cheesecake ค่ะ อ่ะตอนนี้นะคะให้น้องๆนะคะ เป็นวงกลม
ลมเพลมพัดโบกสะบัดพัดมาไวๆอ้าลมเพลมพัดโบกสะบัดพัดมาไวๆลมเพลมพัดอะไรอ้าลมเพลมพัดอะไรจะบอกให้
เราพบ
กันแล้วพบกันแล้วพบกันหัวใจฉันเต้นหวั่นไหว คิดถึงเธอเรื่อยไป ใฝ่ฝันละเมอ เราเป็นที่เราเป็นที่ดีที่สุดเราไม่หยุดเราไม่หยุดพักผ่อนเราเป็นที่เราไม่มีง่วงนอนในเรื่องพักผ่อนเป็นเรื่องเคเค
ตอนนี้นั่งพักให้นั่งพัก
นั่งลง
หลายคนอาจจะยังไม่รู้จักชื่อค่ะ
แน่ต้องมีการแนะนำตัวใช่ไหม
พี่เนยคะพี่เนยลองมาบอกหน่อยซิว่าร้องอย่างไร
อ่ะจะยกตัวอย่างให้นะคะ อย่างพี่อะตอมนะคะอ่ะสามสี่อ่ะน้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไร น้องชื่อ
ชื่ออะตอม
น้องชื่อ
อะตอม
ชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้ชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้ทำแล้วสบายใจดีทำแล้วสบายใจดี
โอ้โหดูท่าของรุ่นพี่เขาครับโอ้โห
ต้องบอกว่า ต้องบอกว่าต้องให้ได้มากกว่าหรือเท่ากับเท่านั้นนะครับ
น้องชื่ออะไร
เอาละสิครับ มาถึงสาวๆสตรอเบอรี่ของเราแล้ว
น้องชื่อหยุยชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้ ลุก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 
มาโอ้โห
น้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไร
กิฟโซค่ะ
น้องชื่ออะไร
กิฟโซค่ะ
ชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้
นานยิปโซ
สบายใจดีทำแล้วสบายใจดี
นั่น
น้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไร น้องชื่อ น้องชื่อ ชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้
โอ้โหแม่พลิ้วพลิ้ว
ทำท่าอย่างนี้สบายใจจังน้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไร น้องชื่อ น้องชื่อเอกชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้ชอบทำท่า
ได้ครับหลุดไปแล้วครับ
ท่าอย่างนี้สบายใจจัง
น้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไร น้องชื่อ
ไม่กระแทกจมูก
ชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้ชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้
โอ้โหทับทิม
สบายใจจัง
แม่
ชื่ออะไร
วิ่งรอบวงเลยครับ
ชื่ออะไร
น้องชื่อ น้องชื่อชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้ชอบทำท่าอย่างนี้
โอ้โหสุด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 
น้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไร น้องชื่อ
ออมค่ะ
น้องชื่อ
ออมค่ะ
ชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้ชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้
โอ้โหสุดยอดครับสุดยอด
น้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไร น้องชื่อ
สเตฟนี่ค่ะ
น้องชื่อ
สเตฟนี่ Oh, no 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 oh what's your name? Oh Stephanie, yeah.
ชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้ชอบทำท่า
โอ้โหใช่ย่อยครับสเตฟานี
อย่างนี้สบายใจจังน้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไร น้องชื่อ น้องชื่อโจค่ะทำได้
ชอบทำ เงี้ยเงี้ยชอบทำได้
นี่ดูจุซะก่อน
สบายใจดีทำได้อย่างนี้สบายใจจังอ่ะน้องชื่ออะไร
น้องชื่ออะไร น้องชื่อ
ฮารุน้องชื่อฮารุ
ชอบทำได้เงี้ยเงี้ย
โอ้โห โอ้โหฮัลโหล โอ้โหท่าเขา
น้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไร น้องชื่อมิ้นน้องชื่อมิ้น
ชอบทำได้เงี้ยเงี้ย
โอ้โหบิดรั่วซะแล้วครับเอาเอาเอา โอ้โหแต่ละคน
เชื่อแล้ว เยี่ยมมากๆเลย
แม่จบไปอย่างสนุกสนานครับสำหรับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมาดูต่อไปดีกว่า โอ้โหคึกคักกันเหลือเกินมหาวิทยาลัยศิลปากรครับ เริ่มต้นก็มีการล่อซุ้มกันก่อน
เพลงนี้มีชื่อว่า กระจัวนะคะ
กระจัวนะครับ
กระจัวเนื้อมีว่าสั้นๆกระจัวมีปีกอ่ะพูดตาม
ตึง
กระจัวบินได้
ตึงตึงตึง
กระจัวจะบินไปอเมริกา
หยุดครับ
กระจัวจะบินไปอเมริกา
กระจัวคิดว่า
กระจัวคิดว่า
ถ้าเป็นไปได้
ถ้าเป็นไปได้
กระจัวจะบินไปให้ถึงดวงดาว
กระจัวจะบินไปให้ถึงดวงดาว
อ้าวเบล อ่ะ อ้าวสตรอเบอรี่เบล อย่างนั้นอย่างนั้น อ่ะถ้าเต้นมีอยู่ว่า เราจะมีการถามก่อนเป็นโค้ดลับ หิวน้ำไหม หิว หิวน้ำไหมหิว กระจวพร้อม
นับสามสี่ กระโจมมีปีก
กระจัวบินได้ กระจัวจะบินไปอเมริกา
กระโจคิดว่าถ้าเป็นไปได้กระโจจะบินไปให้ถึงดวงดาวกระโจมีปีกกระโจบินได้
แม่ ท่าเขาสุดยอดจริง
กระโจคิดว่าถ้าเป็นไปได้
กระโจจะบินไปให้ถึงดวงดาว
นะ
เมื่อสักครู่เป็นการสาธิตขอตัวแทน
สักสามสักสาม
ๆแม่เขาขอสักสามเล่นทั้งแถวเลยครับ
กระโจพร้อม
แม่แล้วท่าใช้ย่อยครับ
ระวังเป็นตะคริวระวังเป็นตะคริว สามสี่ กระโจบินได้
แม่สุดๆจริงๆแต่ละคน
ไปได้ กระโจจะบินไปถึง
ดวงดาว กระโจนมีปีกกระโจนบินได้ กระโจนจะบินไปอเมริกา กระโจนคิดว่าถ้าเป็นไปได้กระโจนจะบินไปให้ถึงดวงดาว
หล่อที่สุด หล่อที่สุดในย่านตลิ่งชัน
ครับอยากจะขอลาไปก่อนดูหรือยังครับอยากจะบอกลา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 ดูเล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 ดูดูหรือยังไปแล้วครับสวัสดีครับ